เรียนอาจารย์ที่เคารพทั้ง 3 ท่านค่ะ หนูชื่อศิริวรรณ ศรีตัมภวานะคะ หนูเลือกทำหัวข้อวิจัยนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ นั่นก็คือการจัดการเรียนการสอนศิลปะตามแนวคิดการสร้างแรงจูงใจเพื่อส่งเสริมกรอบความคิดเติบโต กรณีศึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขนาดเล็กของเขตมีนบุรีและลาดกระบัง สังกัดสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ที่มาและปัญหาของการวิจัยนะคะ มาจากนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่น้อยและตกต่ำนะคะ จากการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 พฤษภา ปี 62 นะคะ มีการแจ้งว่านักเรียนมีปัญหาด้านการอ่านจำนวน 23,015 คน คิดเป็นร้อยละ 13.24 ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมาก นั่นแสดงถึงวิกฤตของการเรียนการสอน หรือวิกฤตที่อยู่ในตัวเด็กนะคะสำหรับสำนักการศึกษาก็มีนโยบายอ่านออก 100% เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการอ่านออก ซึ่งก็ได้เริ่มใช้ได้ 2 ปีนะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีวิชาอื่นๆที่มีปัญหา หรือประสบปัญหาคล้ายๆกันกับการอ่าน เพียงแต่ว่าไม่ได้ระบุชัดเจนเป็นตัวเลขขนาดนี้นะคะ นั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตกต่ำ นั่นก็มาจากความคิดของนักเรียนนะคะ กรอบความคิดจำกัดของนักเรียน ซึ่งมาจากภูมิหลังของแต่ละคน ลักษณะเศรษฐกิจของครอบครัวของนักเรียน การเลี้ยงดูของพ่อแม่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนี้ก็มีผล ครู การเรียนการสอนที่มีปัญหา ทุกสิ่งนำมาสู่กรอบความคิด กรอบความคิดจำกัดก็ย่อมส่งผลถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ลดลงของนักเรียน ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็นำมาซึ่งคำถามสู่การวิจัยค่ะว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขนาดเล็กของเขตมีนบุรีและลาดกระบัง มีกรอบความคิดเติบโตนะคะ เพราะว่าเด็กในชั้นป.6 นี้เขากำลังที่จะเลือกขึ้นไปเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนนะคะที่ เลือกที่จะเรียนต่อ และก็มีหลายคนที่เลือกที่จะไม่เรียนต่อด้วยสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหา นำไปสู่การคำถามการวิจัยค่ะ หนูก็ได้ศึกษาและทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขนาดเล็กของเขตมีนบุรีและลาดกระบัง สังกัดสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ซึ่งมีภูมิหลังคล้ายกัน 2. ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขนาดเล็กของเขตมีนบุรีและลาดกระบัง สังกัดสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร 3. ศึกษากรอบความคิดเติบโต แนวคิดทฤษฎี กรอบความคิดเติบโต 4. ศึกษากระบวนการจัดการเรียนการสอนศิลปะตามแนวคิดการสร้างแรงจูงใจ ตัวอย่างการวิจัยนะคะ กรณีศึกษา เลือกนักเรียนชั้นป.6 จากโรงเรียนขนาดเล็กของเขตมีนบุรีและลาดกระบังนะคะ ซึ่งมีความคล้ายกันภูมิหลังคล้ายกัน นะคะ ทั้งสภาพครอบครัวเศรษฐกิจครอบครัว ลักษณะ ของ การนับถือศาสนาก็มีคล้ายกันบ้างนะคะ จึงเป็น ที่มาที่น่าสนใจนะคะ ที่ นำมาใช้ศึกษาวิจัย วัตถุประสงค์นะคะ ในการวิจัยครั้งนี้ 1. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบกรอบความคิดเติบโต ก่อนและหลังการจัดการเรียนการสอนศิลปะตามแนวคิดการสร้างแรงจูงใจ 2. ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการเรียนศิลปะตามแนวคิดการสร้างแรงจูงใจ สำหรับระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ใช้วิจัยเชิงปริมาณค่ะ หนูศิริวรรณ ศรีตัมภวา ขอจบการนำเสนอหัวข้อวิจัยเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ